โอเคพี่น้อง สวัสดีครับเย็นนี้
พริกยังเห็นเรา
นี่ดิตากดิล่ะ
ฮะพริก
พี่ไปตากอย่างเดียวว่ามีเนา
พริกสดน่ะ
ต้องตากอย่างเดียว มันแต่ว่าจะไปตากแดดเอาเพิงร่มมาซื้อ โอ้อันนี้คือขัวหนูนะครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ต้องขั้นตอนหลายวิธีเพราะเราเฮ็ดมานี่จักเท่าใด กี่รอบ กี่ EP หลายรอบส่วนมากก็เป็นขัวหนูเนาะก็เลยถ่ายให้เป็นแบบว่า เป็นภาพเป็นเรื่องราวซื่อ อันนี้ล้วนแล้ว ใส่แล้ว ใส่พริกร้อยเรียบร้อยใส่เครื่องใส่ตะไคร้ตำเรียบร้อยแล้ว ก็รอใส่ผักบัดนี้ ก็ปรุงเล็กๆน้อยๆซ้ำนั่นก็แล้วได้ขัวหนูมันบ่โดนเด้ ขั้นตอนขัวหนูอีหลีมันไปยากถอนขนครับ ไปคั่วถอนขนอันนี้เอามาแต่บ้านถอนเรียบร้อยคั่วเรียบร้อย เขาปรุงแต่งมาเรียบร้อยละไอ้ ส่วนยากๆมันน่ะ วันนี้ทาใส่ผักครับ นี่กำลังเดือดบกๆเลย กะเพราจาก เจ้าของปลูกกันละช่วงที่ปลูกไว้น่ะ ก็เริ่มใหญ่แล้วก็เริ่มที่ได้ใส่การแล้วล่ะ เดือนหน้ารับรองเลยว่า เต็มเลยบาดนี้ต้นกินดอกกะเพรานี่ อันนี้หัวหอมตลอดเอ้ยตลาดโอ้ย หามเอ้ย บ่ผิดบ่เถือกเลยบาดนี้ นี่หัวหอมตลาดครับ บ่ได้ปลูก ถ้าสิปลูกก็สิบ่ได้มันจะ หลายอย่างแล้วก็มันสิปลูกติดทุกอย่างกันโลดเนาะ พยายามค่อยๆปลูกกินไปได้ที่มัน ปลูกง่ายตัวได้ปลูกยากก็บ่ปลูกแล้วข้าน เสียบมันเติมน้ำลงไปแล้ว เติมน้ำสักหน่อย จังเฮ็ดฝ้าวเนี่ยมื้อนี้เฮ็ดค่ำเนี่ยไปขนของซอยน้องนุ่งมันมาใส่ปลาแดกดับแดก ปลาแดกจ้า ลายต่อไปก็รับตาทุกคน ซูมซูมนี่ ซูมโอ้โหผงนัวครับน้ำปลาครับ ต่อไปก็เป็นน้ำปลา โอเค ใส่ยังอีกเกลือ สูตรมัน นี่เด้อลองไปเฮ็ดกินได้ เดี๋ยวจะสูตรไปสูตรมันหรอวะ ตำตะไคร้ตำพริกใส่ แล้วก็พริกลูกโดดลูกล้อใส่ ก็เติมน้ำ บ่มีหยังหลายมากมาย วันนี้ก็รอเปื่อยจักหน่อยเนาะ ที่จริงก็บ่ใช้เวลาโดนดอกเพราะหนูเลี้ยงนี่
เอาเลย
เนื้อมันอันนี้นิ่มอยู่แล้ว
เอาเลยดิ
เอาเลยจัดเลย หนูเลี้ยงบ่ได้เฮ็ดโดนเด้ครับ ลงหม้อได้ว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเลยเด้นี่โอ้ย ซอยผักลงไปบาดนี้ ใส่หัวหอม หนึ่งกำเล็กๆใส่พอแต่เอาหอมที่จริงบางคนมักสไลด์ก็มักขมก็ใส่ขมเนาะ ที่จริงก็มักมันก็หลายสูตรบ่ได้เฮ็ดมือใหม่ก่อน มื้อนี้เฮ็ดให้น้องมันกินมันว่าบ่อยากขมปานใดก็เลย ใส่ลงไปกะเพรา นี่แหละครับก็ถ่ายเป็นแนวทางเนาะกระตุ้นต่อมอยากมันไทยอวดไทยอ้าง ใครอยากก็ให้กินครับ มันก็บ่เกินใจดอกทุกมื้อหนูเขาก็เลี้ยงเยอะแยะอยู่กินยามใดเวลาใดก็หากินได้ครับ มีหนูฟาร์มอยู่ ใครสนใจเมนู อยากกินแปลกๆอยากกินอิหยังที่มันแบบกินข้าวแซ่บก็ลองหาเบิ่งเอากินแต่แนวเก่ามันเบื่อเนาะ โอเคก็จะ ขนออกไปพุ่นละครับบัดนี้ข้างนอก ให้น้องให้นุ่งมากิน ว้าวโอ้ยหอมห่วยๆเลยครับพี่น้อง โอ้อยากให้มาสัมผัสนี่ครับ บ่ได้ใส่หยังหลายได้ขัวหนูบางคนใส่ผักคนย่านคาวแห้งบ่มีหนูผม ใส่แค่กะเพรากับหัวหอมเท่านั้นตัว กับตะไคร้ โอเคเสร็จแล้วเมนูเร่งด่วน ครับผมก็ จะประมาณนี้เนาะครับเนาะถ่ายเป็นแนวทางกระตุ้นต่อมอยากก็ซื้อ ได้ก็ เดี๋ยวกินเผื่อเนาะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ จังแซ่บๆนำกันเด้อครับบัดทีนี้